มาดูซีรีส์เรื่องใหม่กันบ้างนะคะ ซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยซีรีส์ก็จะมีชื่อเรื่องเนี่ยน่ารักน่ารักน่าสนใจนะคะ
ใช่ค่ะ
นับสิบจะจูบ
ใช่ค่ะ
ตอนแรกที่อ่านไม่นึกเลยนะคะว่านี่คือชื่อซีรีส์นะคะซึ่งก็เป็นโปรเจกต์ที่หลาย
อืม
ๆ คนให้ความสนใจ ฝนได้ไปสัมภาษณ์มาเรียบร้อยแล้วนะคะว่าเป็นของค่ายไหนแล้วก็มีรายละเอียดยังไงบ้างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้ค่ะนี่เลยค่ะ พี่ก้องปิยะนะคะ จับมือร่วมกันกับพี่คิงสมจริง แล้วก็คุณบอสอนุสรณ์ค่ะ ซึ่งเป็นผู้จัดใหม่นะคะ แล้วก็ได้เก้านพเก้าแล้วก็อัพภูมิพัฒน์นี่ค่ะ ซึ่งเคยมีผลงานการแสดงมาแล้วนะคะ มารับบทนำค่ะ แล้วก็มีการปล่อยภาพแนะนำตัวละครต่างๆออกมาแล้วนะคะ ส่วนผู้กำกับได้คุณตีบัณฑิตค่ะ ซึ่งเคยกำกับซีรีส์วายมาแล้ว
อืม
มาร่วมงานแล้วก็จะบวงสรวงกันวันจันทร์นี้แล้วค่ะ
พี่ก้องเคยทำงานอีเวนต์อยู่นะฮะ และในช่วงนี้งานอีเวนต์ส่วนใหญ่หรือว่า กิจกรรมของกระแสวายตอนนี้มันมาแรงมากๆเลย ก็เลยคุยกับพี่คิงว่าเออพี่คิงอยากลองทำกันดูไหมก็เลยเออก็นัดกันมาเออก็อยากลองทำก็เลยทำด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ และพอดีว่าบทประพันธ์เรื่องนับสิบจะจูบเนี่ยเป็นบทประพันธ์ซึ่งคนเนี่ย เคยอ่านแล้วก็ได้รับความนิยมมา ซึ่งมีกระแสได้รับความนิยมมาอยู่แล้ว ก็เลยเอาเรื่องนี้มาทำเลยทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องราวมันก็จะ น่ารักแล้วก็มีเรื่องของทั้ง comedy โรแมนติก ดราม่ามีครบหมดเลย แต่ผู้ชมหรือว่าน้องๆแฟนคลับเนี่ยก็ได้จิกหมอนได้ได้ฟินได้จิ้นไปพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพระเอกกับนางเอกที่เราเลือกไว้เนี่ยก็น่ารักแล้วก็มี character ที่เรียกว่าเหมาะสมกับตัวละคร น้องเก้าก็ character เขาเนี่ยก็ ก็ก็เหมือนกับตัวจริงเขานะฮะ แล้วก็ที่มันสุดเวลาเขาแสดงมาในทีวีเนี่ยในออกมาในในในจอเนี่ยโหมันดูมีเสน่ห์มาก น้องอัพเนี่ยก็จะมีผลงานมาเหมือนกัน แล้วก็ทั้งสองคนนี้ต้องยอมรับว่าเล่นโอเคฝีมือดีทั้งสองคนไม่เคยเจอกันมาก่อนก็มาก็มาเจอกันในเรื่องนี้ <laughs> ต้องดูครับว่าดีไม่ดีแต่พี่บอกก่อนเลยว่ารับรองว่าจิกหมอนแน่นอน ทั้งกลุ่มนักแสดงทั้งกลุ่มเนี่ยมีการเวิร์กช็อปกันมาหลายครั้งมีการอ่านบท แล้วก็มีทำการเรียนรู้การแสดงนะฮะซึ่งเราก็อยากให้น้องๆเนี่ยได้แสดงแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรด้วย
อืมค่ะแค่ชื่อก็จิกหมอนแล้วนะคะ
นับสิบจะจูบนะคะซีรีส์วายโปรเจกต์ใหม่ค่ะ ต้องบอกก่อนว่าซีรีส์วายนี่ก็คือเป็นซีรีส์ที่มีนักแสดงนำเป็นผู้ชายล้วนนะคะ
อืม ค่ะวันจันทร์บวงสรวงเดี๋ยวเราก็นำภาพมาให้ชมกันทางโซเชียลของเรานะคะ